YouTube คนบ้านแพง FC สาวน้อยครับ ห่างหายกันไปนานสำหรับช่อง YouTube คนบ้านแพง FC สาวน้อย ก็ตั้งแต่สาวน้อยมาเล่นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ก็ผมก็ได้พาพ่อแม่ FC ได้ไปดูนะครับเกาะติดเวทีหลังเวทีที่สนามทูปะเตมีนะครับแยกลำลูกกา แล้วก็ตลาดรวยทรัพย์บางพลีนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าตั้งแต่ผมไปถึงประมาณ3 โมงเย็นนะครับ มีพ่อแม่ FC หรือที่เรียกว่าแฟนคลับ ไม่ว่าเป็นแฟนคลับสาวน้อยบอสโจบ้านขิว หรือว่าบ้านฮักอุงอิง แล้วก็พระเอกนางเอกอีกหลายคนเลยทีเดียวนะครับ มารอถ่ายรูปครับ เหมือนกับรอรับดารานักร้องนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ก็อุ๋งอิงก็ถือว่าเป็นขวัญใจของประชาชนของคนอีสาน หรือว่าจะเป็นคนภาคกลางภาคเหนือที่สนใจที่มาฟังมาชมนะครับ หมอลำนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พอเวทีตั้งเสร็จ ซาวเสียงเสร็จนะครับ ไฟแสงสีพร้อม เปิดการแสดงพ่อแม่ FC ก็หลั่งไหลกันเข้ามานะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามา บัตรก็ราคาแต่ละสถานที่ก็แตกต่างกัน แต่พ่อแม่พี่น้อง FC ไม่หวั่นครับ เพราะต้องการที่จะมาหาความสุขให้กับตัวเองนะครับ ก็อุ๋งอิงเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วง sound check นะครับ เปิดโอกาสให้พ่อแม่พี่น้อง FC หรือแฟนคลับ มาถ่ายรูป มาจับมือ มาให้พวงมาลัย โอ้เห็นแล้วประทับใจครับ เห็นคนอายุเยอะๆ 70 กว่าปี มารอรับ มารอถ่ายรูป มารอให้มาลัยน้ำใจนะครับ กับอุ๋งอิง บางคนดีใจจนร้องไห้นะครับ แสดงถึงความปลาบปลื้มปิติยินดีที่ได้พบได้เจอได้จับมือนะครับ หรือบางคนถึงเอาขั้นเอากระเป๋าเงินนะครับ เอากระเป๋าสตางค์นะครับ มาให้อุ๋งอิงลงคาถานะครับ คาถาอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าที่ผ่านมาทำอะไรไม่ค่อยประสบความสำเร็จ แต่พอท่องคาถาอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงอ้าวหลายคนทำธุรกิจสำเร็จ บางคนขายที่ได้นะครับ บางคนก็ทำนู่นทำนี่ประสบความสำเร็จ ก็เอาเงินนะครับ หรือว่ามาลัยมาให้หลาอุ๋งอิงนะครับ ในวันงานหน้างานหรืออาจจะเป็นหลังเวที ซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยที่เห็นนะครับ ก็มีที่หมอชิด2ซึ่งก็นำแล้วแหละ อันให้หลักแสนเลยนะครับ แล้วก็มาให้เป็นอีกเคส2เคสก็เป็นหลักหมื่นนะครับ ซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อน นะครับ แต่เขาให้ด้วยความเสน่หา นะครับ ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยติดต่อกัน มีแต่ติดตาม ช่อง YouTube นะครับ หลายๆช่อง แล้วก็มีโอกาส นะครับ ก็นี่แหละ เขาบอกว่าเขาท่องคาถา อุ๋งอิง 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 นะครับ ไม่ทันไร ไม่นาน ก็มีคนติดต่อเข้ามาแล้วก็ขายที่ได้ เนี่ยครับ ก็เป็นเรื่องที่ ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ แต่บางคนก็เชื่อ แล้วก็ศรัทธาว่า ท่องแล้วดีจริงนะครับ จนบางคนต้องให้อุ๋งอิงลงคาถาที่แขนเลยครับ นะครับ ที่แขนซ้ายแขนขวา บางคนที่ฝ่ามือก็มี นะครับ ไม่อยากพูดครับ แม้กระทั่งป๋าอำนาจ ยังให้หล่าอุ๋งอิงเจิมที่แขนให้ นะครับ เนี่ย แล้วเอาไว้ 3-4 วันครับ ถึงจะขลัง เขาบอกอย่างนี้นะครับ ก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ แล้วก็ปังปังปัง แล้วก็ได้มาลัยจาก FC แฟนคลับมาเยอะพอสมควร นะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องที่ผมไปเจอนะครับ ผมไปเห็นเองนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกประทับใจ นะครับ แล้วก็ เห็นแล้วว่าอุ๋งอิงเนี่ย เวลาที่ อยู่หลังเวที หรือ เวลาที่เขายังไม่ได้ขึ้นบนเวทีครับ เขาจะมีอีกหนึ่งบุคลิก ซึ่งเป็นตัวตนของอุ๋งอิงเอง ก็เป็นคนสนุกสนาน เฮฮา ล่าเริง นะครับ แต่พอขึ้นเวทีครับ ถ้าใครคิดไม่เหมือนผมบอกได้นะครับ อุ๋งอิงเนี่ยจะคนลักษณะเลย นะครับ ขึ้นไปนี่ออร่าจับ ร้องเพลงนี่ ไม่มีที่จะแบบว่า เขาเรียกอะไร ตำหนิได้เลยนะครับ มาเต็มทุกอย่าง พลังเสียงนะครับ entertain นะครับ คนละบุคลิกกับหลังเวทีเลยก็ว่าได้ นะครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมเชื่อว่า FC แฟนคลับ เวลาที่ฟัง อุ๋งอิงร้องเพลง มีความสุข นะครับ ไกลแค่ไหนก็ไป นะครับ คนแน่นแค่ไหนก็ยอมเบียด นะครับ มันบ่งบอกว่าเนี่ย ถ้าเขาได้ไปแล้วเขามีความสุข เขาได้เจอ เขาได้ถ่ายรูป เขามีความสุข หลายคนก็ไป นะครับ ผมอีกคนนึงแหละ ผมก็ไป นะครับ ไปแล้วมีความสุขนะ ได้ไปเห็นญาติพี่น้อง ได้ไปเห็น นะครับ ความอลังการ แล้วก็ได้ไปฟัง ไปเห็น บนเวที หน้าเวที หลังเวที ดูแล้วมันมีความสุขดี นะครับ มันเป็นความชื่นชอบของแต่ละคน ก็ง่ายๆครับ ชอบแบบไหน เราก็ไปแบบนั้น ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร นะครับ อันนี้คือ ที่ได้เจอเองนะครับ ส่วนวันนี้ ที่มานะครับ ก็ เห็นหลายๆช่องนะครับ ของ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกหรือว่าของบอสโจเองนะครับหรือของพี่ยงยุทธหรืออายุทธเรานะครับ ก็มีประเด็นของการแสดงเมื่อวันที่ 8 เป็นประเด็น เรียกว่าดราม่าทางโซเชียล นะครับก็ ผมได้ฟัง เนาะหลายๆช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องของ FC เองช่องของทางช่องหลักเองนะครับของพี่ยุทธหรือว่าพระเอกนางเอกอีกหลายๆช่อง นะครับ มันไม่น่าที่จะเกิดขึ้นครับอย่างที่บอสโจบอกเลยการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับ เรามีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมี นะครับแล้วการทำสัญญาเนี่ย ระบุชัดเจนครับว่าเวลาตั้งแต่การแสดงแต่ 3 ทุ่มถึงตี 5นะครับเลิกเวลา 6 โมงมันเลยมาตั้ง1ชั่วโมง นะครับ แต่พอประกาศ เลิกการแสดง ยุติการแสดง มีการประกาศ นะครับไม่รู้ของใครแหละ นะก็บอกว่าไม่สมราคานู่นนี่นั่น นะครับ เป็นดราม่าเกิดขึ้น ผมเชื่อว่า FC หลายๆคนก็ไม่พอใจ นะครับโดยเฉพาะคณะ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่แสดงออกมากไม่ได้ครับเอ่ยถึงมากไม่ได้ครับ ว่าอะไรยังไง แต่ที่ทำ ผมขอแสดงความคิดเห็นเลยครับว่าไม่เหมาะสม นะครับยิ่งถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคณะกรรมการในการจ้าง นะครับเวลาที่ตกลงกันก็บ่งบอกอยู่แล้ว แต่มาพูดแบบนี้ไม่เหมาะสมครับยิ่งถ้าบอกว่าเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วยิ่งไปกันใหญ่ นะครับวุฒิภาวะคุณอยู่ที่ไหน นะครับ ถ้าใครเห็นด้วยกับผมนะครับยกมือเลย นะครับมันน่าจะไปคุยกันหลังบ้านมากกว่า นะครับหรือถ้าเขาอยากต้องการนะครับที่จะหาคณะหมอลำที่เลิก 8 โมง 9 โมงเช้าหามาเถอะครับ และถ้าคณะอื่นเขามีงานต้องเดินทาง 200-300 กิโลเนี่ยหาเถอะครับคุณหาได้คุณก็หาไป นะครับ ลองดูซิว่าจะมีคณะไหน นะครับที่แสดงให้คุณจนถึง 8 โมงเช้าแล้วเขาต้องเดินทางต่อ รถไม่ใช่แค่คัน 2 คันนะครับ รถบัสนี่ก็ตั้งกี่คันแล้วครับรถคอนวอยรถลำโพง รถออแกไนซ์ นะครับหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับ กี่คัน ค่าน้ำมันกี่บาท นะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องคิดนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็น ผู้ใหญ่พอ นะครับผู้ใหญ่เขาไม่ทำกันแบบนี้แล้วครับ มันต้องเอาเหตุผลมาคุยกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกวันนี้สื่อโซเชียลมันเร็วมาก คุณทำไปพูดไปคุณคิดหรือยัง พอมันมีผลกระทบกลับขึ้นมาแล้ว นะครับคุณค่อยมาคิดมาขอโทษมันสายเกินไปไหมครับ เนาะ บอสโจไม่ทำงานหน้าเดียวนะครับ บอสโจมีทั้งรถแห่2คัน นะครับวงที่กำลังจะเปิดอีก นะครับไหนจะรายการต่างๆก็มี นะครับ การแสดงในแต่ละวันก็มีต้องดูแลคนตั้งเท่าไหร่ นะครับยิ่งประเด็นที่บอกว่า ให้สมาชิกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงซื้อตั๋วเข้างานเพื่อที่ไปทำการแสดงให้ ชาวบ้านดู ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ งานแรก ที่ผมเคยได้ยิน นะครับงานแรก ที่ผมได้ฟัง คิดดูแล้วกันครับ คนพูดคนเดียวแต่ทำให้คนทั้งหมู่บ้าน นะครับได้รับความเสียหายไปด้วย นะครับหวังว่าเคสนี้จะเป็นกรณีศึกษาให้กับท่านผู้ที่ประกาศ นะครับผมในฐานะของ FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับสาวน้อยครับแต่เป็น FC ที่เชียร์ นะครับที่ชม ที่ดู สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับชอบคณะนี้ก็ไปดูคณะนี้ หรือชอบคณะไหนอยากไปดูคณะไหนก็ไป ไปแล้วมีความสุข ก็ไปนะครับใครที่ดูแล้วไม่มีความสุขไม่อยากจะดูก็ไม่ต้องมาแค่นั้นเองครับง่ายๆคณะไหนก็เหมือนกัน นะครับดังนั้น นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะ จบด้วยคำว่าการให้เกียรติกัน นะครับการคุยกัน นะครับเราคุยกันแต่แรกแล้ว จบมันน่าจะจบดีๆนะครับขอฝากข้อคิดไว้แค่นี้สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่